คุณผู้ชมค่ะมาดูเรื่องดีๆนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของการขนส่งคมนาคมที่ทำให้หลายคนบอกว่าเฮเลยเพราะว่าได้ใช้สักที
อืม ค่ะ
รถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะที่วันนี้ประชาชนมาทดลองใช้บริการกันอย่างคึกคักเพราะว่าช่วงรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเนี่ยก็คือช่วงลาดพร้าวถึงสำโรงนะคะเป็นช่วงที่โอ้โหหลายคนบอกว่า
สาหัส
รถติดมากสาหัสเลยใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นวันนี้พอเปิดให้บริการวันแรกก็เลยคึกคักกันทีเดียวมีหลายคนเตรียมมาใช้บริการกันเชื่อเลยค่ะว่าถ้าหากว่าเปิดเต็มรูปแบบเนี่ยจะสร้างความสะดวกสบายในการเดินทางให้ประชาชนเพิ่มมากขึ้นค่ะ
ค่ะ
การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยหรือว่ารฟม.และบริษัท Eastern Bangkok Monorail จำกัดหรือว่า EBM ผู้รับสัมปทานโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองก็ได้เปิดให้ประชาชนนะคะทดลองใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองในช่วงสถานีหัวหมากยาวไปจนถึงสถานีสำโรงรวมเนี่ย13 สถานีก็เปิดให้บริการเป็นวันแรกนะคะโดยจะให้บริการฟรีเป็นระยะเวลา 1 เดือนตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาก็คือ 9 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มนะคะหลังจากเปิดให้ประชาชนทดลองใช้บริการประมาณ 1 สัปดาห์เนี่ยก็จะมีการมาประเมินกันอีกครั้งก่อนที่จะเปิดให้บริการเต็มรูปแบบทั้ง 23 สถานีในระยะต่อไปค่ะ ซึ่งประชาชนที่ทดลองใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองบางส่วนนะคะบอกกับทีมข่าวบอกว่าการเดินทางด้วยรถไฟฟ้าเนี่ยปกติแล้วประชาชนก็เดินทางกันเป็นประจำเพราะค่อนข้างสะดวกสบายและประหยัดเวลาด้วยซึ่งวันนี้เปิดให้บริการทดลองใช้เป็นวันแรกก็อยากจะมาลองนั่งดูขณะเดียวกันก็มีประชาชนบางส่วนที่ไม่ค่อยได้เดินทางด้วยรถไฟฟ้ามาทดลองใช้บริการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเช่นเดียวกันก็บอกกับทีมข่าวนะคะว่ารู้สึกพึงพอใจและมั่นใจในความปลอดภัยพร้อมเชื่อว่าหากเปิดให้บริการเต็มรูปแบบก็จะช่วยอำนวยความสะดวกให้ประชาชนและช่วยลดความแออัดจากการจราจรบนท้องถนนได้เป็นอย่างดีโดยเฉพาะในช่วงเช้าและช่วงเย็นช่วงพรามไทม์นะคะที่คนไปทำงานเลิกงานกันเนี่ยก็จะเป็นช่วงการจราจรที่ค่อนข้างคับคั่งค่ะ
อืม
สำหรับโครงการรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะคะช่วงลาดพร้าวสำโรงระยะทางรวม 30.4 กิโลเมตร เป็นรถไฟฟ้าโมโนเรลหรือว่าระบบรถไฟฟ้ารางเดี่ยวแบบคร่อมรางไร้คนขับสายแรกในประเทศไทยมี 23 สถานีค่ะเริ่มต้นจากแยกรัชดาลาดพร้าวไปสิ้นสุดที่จุดตัดถนนสุขุมวิทที่สถานีสำโรงมีความเร็วสูงสุด 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงรองรับผู้โดยสารได้ 568 คนต่อขบวนหรือ 17,000 คนต่อชั่วโมงต่อเที่ยวสามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีเขียวรถไฟฟ้า Airport Rail Link รถไฟสายตะวันออกรถไฟฟ้ามหานครสายสีน้ำเงินและในอนาคตก็จะสามารถเชื่อมต่อกับรถไฟฟ้าสายสีส้มได้อีกด้วยค่ะ
เป็นข่าวดีจริงๆนะคะของชาวลาดพร้าวไปจนถึงสำโรงเลยนะคะจะได้เรียกได้ว่าคลี่คลายกันไปบ้างในช่วงของ prime time เนาะช่วง
ใช
rush hour นั่นเองค่ะ
่